มาค่ะยกมือ
มาค่ะ
เออ
พรุ่งนี้กิจ
หิวหิวหิว
กิจการพันล้าน
ปิด
ปิดเสร็จแล้ว
อ่าปิดกิจการรวยแล้วอ่ะมัน
ประกาศแล้วประกาศชัด
ไม่รวย แต่ก็ต้องปิด
แดนแดนอย่างเดียว
เพราะว่าใจมันอยากจะปิด
เออใจสั่งมา
ไม่มีใครบังคับค่ะ
อาขณะนี้นะคะคุณยายจำลองนะคะ
ใจสั่งมา
ประกาศแล้วนะคะว่าจะปิดธุรกิจพัน
ประกาศแล้วพรุ่ง
แผนกสอย
ล้าน
นี้นะ
ก็มี
นะคะ
ไปเล่นลูกเดียว
เด้อไม่ใช่แผนกเด้อแผนกสอยก็มี
ปิดหนึ่งวันนะคะ
ปิดหนึ่งวันพรุ่งนี้นะ
แผนกสอย
ประกาศด่วน
พรุ่งนี้นะไปเล่นอย่างเดียว
ใจสั่งมาให้แดนอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยจะว่าเด้อ
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล เอฟ ซี ทุกท่านพรุ่งนี้อยากให้ยายจำลองใส่ชุดอะไรกดหนึ่งมาเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกสีด้วย
เอา
สีอะไรสีสีชมพูหรือสีอะไรบอก
ยายจะบอกสีด้วย
อ่ะ
มากดหนึ่งเร็วๆด่วนด่วน
มีทุกสีเลย
คนเลยขำ
ด่วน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 เด้อ
มีทุกสีเลย
เว้ยมาแล้วเว้
โอ้ อาสีอะไรหนึ่งหนึ่งนะโอ้สุดยอด
ย สีอะไรคะ
เยอรมันนะคะ
เยอรมันคุณเด้อกดมาน่ะ
ยายครับขอหน่อยไหมกดสองให้ยายจำลองถอดหัวไว้ไหมเนี่ย
บอถอดหัวบ่ได้
ว้า กดหนึ่งนะนายใส่ซื้อสีอะไรอย่าลอง
โอ้โห ใส่สีอะไร สีจินตลาขึ้นขึ้นเวทีบอสีชมพูบอกระโปรงตี
งานนั้น เอาละเดี๋ยววันนั้น
อ๋อสีชมพู
ไหน
สีชมพูจินตลาเด้อ
โอ้โห มันคือขายดีขายดีแท้สีชมพูนั่นน่ะ
จ้าออกงานบ่อยนะปี
ออกงานบ่อยเดี๋ยวมันจะขาดไหน
บังกันแล้วพี่
เอาเว้ยตั้งอยู่อ่ะ
ยายจำลองใส่
เดี๋ยว
ตั้ง
สีชมพู
เอฟซีเดี๋ยว
อยู่อ่ะ
เอฟ ซีเบื่อเร็ว
อ่า เขาเขาให้ใช้สีชมพู สีชมพูกระโปรงบานเย้ รัวรัวเลยค่ะ
เพื่อนนะ
งาน
รัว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 กดหนึ่งเลยค่ะมาอีกอ่ะ
วันนี้เอากี่แต้มเนี่ยวันนี้นะรัวๆนี่ใส่สีชมพูนี่จะให้กี่แต้มจะลอง
ให้หนึ่งพันค่ะหนึ่งพันกดมาให้ป้าถอนด้วยนะคะ
งาน
หนึ่งพันคนดูบ่
นี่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 เอฟ
ค่ะค่ะค่ะโอ้สุดยอดแล้วค่ะ
ซี โอ้โห สุดยอดเลย
เท่าไหร่แล้ว
ถ้ายายว่าเป็น
หนึ่งร้อยคนดูอยู่ตอนนี้
พัน
แสดงว่าเป็น
ฮะ
เอฟ ซี ยายจำลองตัวจริงเนาะ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่ง
โอ
นาน
นี้จัดให้นะคะรัวๆหนึ่งพันคนดูนะคะ
้ เจ้ามากอีหลีเนาะสีชมพูนี่เนาะบอกกดเลยอันอื่น
นั่น
ลุ้นชุดอยู่ค่ะ
ล้นล้นชุดโอ้โห
สีชมพูนะยายที่ยายเคยใส่ใช่ไหม
สีชมพู
ค่ะชุดจี
เออ
ชุดจินตลานะชุดนั้น้นะเออ
โอ ครับครับสุด
กล้า
ชุด
ยอดเลย
ใส่เหรอ
จินตลานะ
คุณบอกว่าอดไม่ไหว
ไม่ กล้าใส่เหรอ
ตรงนี้ทำไมมันสนุกเหลือเกิน
ชุดนั้นแหละยายสุดยอดเลยชุดนั้นน่ะ
โอ้ยคือเอาดุแท้
ว่าแม่นสาวสักน้อยเลยล่ะ
น้อยคุณบอกว่าอดไม่ได้ต้องมาดูว่า
อ่า
ยายจำลองเป็นอะไร
ไม่ชุดแห่พระน่ะจะให้ใส่อยู่บ่ชุดจินตลาน่ะ
พรุ่งนี้นะแห่พระได้บ่แม่นอันรถแห่เด้อ
เออแห่พระเด้อ
เออเดี๋ยวพระไม่ดีอ่ะเอาสีใหม่
เอาไป
เอาเอาเอาวันขึ้นขึ้นบ้านใหม่ลุงพลเนาะสีสีสวยๆน่ะสีเรียบเรียบ
อ๋อสีอะไร
เหมือนคุณหญิงนะ
เย้
อ่า
โอ
อ๋อ้ วันที่เจ็ดนะใส่ได้จินตลาชุดนั้นนะแต่ว่าพรุ่งนี้แห่พระนะไม่
คุณหญิงแม่วะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ไม่
อยาก
พรุ่งนี้ต้องชุดเรียบร้อย
ถ้าสมมุติว่าอยากให้ยายจำลองใส่ชุด
ต้องชุดเรียบร้อย
ใส่ชุดอ่า ขึ้นบ้านใหม่
ยาย
ชุด
ไม่ต้องเขย่าต่อ
เขินบ่
ตั้งไว้เลย
อ้าว
เออ
เออ
เออมันเมา จัด
ถ้าสมมุติว่าให้ยายใส่ชุดใส่เหมือนบะขึ้นบ้านลุงพลก็กดสองมาเลยค่ะเพราะว่าแห่พระ
กดสองกดสอง
แห่พระพรุ่งนี้แห่พระ
กดสอง
ยายจำลอง
กดสองมาเลยค่ะ
กดช้องกดช้อง
จำลอง
ฮะ
เขาบอกว่าโทรศัพท์เขาไม่มีปุ่มช้อง
เออกดสองเดียว
ไม่มีก็
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มี มาแล้ว
มาแล้วบอกได้เท่าไหร่แล้วโบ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 
เยอะมากกว่านี้นะ
จ้า
รัวรัวรัวว่ะแม่
เยอะมากกว่าหนึ่งได้เนาะทอนเนาะ
เออ
รัวรัวรัว
โอเคเลยนี่
สองมากกว่าหนึ่งจริง
สองมากกว่าหนึ่ง
เด้ง ออร่าว่านี่ออร่า
คนดูเราทำไมไม่เด้งเลยอะก็จะลอง
เอาเดี๋ยวคนเด้งนั่นไงขึ้นไปเรื่อย
มีแต่ช้องนะไม่มีช้าง
โอ้ยสองรัวๆแล้วเขาสุด
นั่นเห็นไหม
ๆโอ้ใช้ชุดคุณหญิงแม่เนาะ
ยอดค่ะ
จ้า
อ่า
อ๋อพรุ่งนี้
เดี๋ยวค่อยจะใช้ชุดคุณหญิงแม่เด้อจะเบิ่งค่อยเด้อมืออื่นเด้อ
ๆมืออื่นกล่องแถวสิมาจับสปาเด้อ
มืออื่นอ่า แล้วก็วันที่อะไรจินตลามา
คุณ
วันที่
วันที่
ยายคุณคุณยายก็เอาปรับไปหาหน้าคุณยายสิ
เก้า ยายวันที่เก้า
ไม่ปั๊บไปไปเบิ่งคุณก่อนเขาไม่ได้อยากเบิ่งนั่งค่อย
ให้เอฟ ซีเห็นหน้าคุณยาย ไม่เป็นไรให้เห็นหน้าคุณยาย
เอาดูหน้าอย่าลองเอ
ให้เห็นหน้าคุณยายด้วย
เดี๋ยวมันจะออก
๊
เออ
ข้างหน้าเจ้านี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ออร่าขึ้นแล้วยายลอง
เดี๋ยว
สวยสวย
มือจินตลามามือไหน
เอฟ ซี เขาก็อยากเห็นหน้ายายเนาะ
เขาเปลี่ยนวันที่เจ็ดแล้วค่ะ วันที่เจ็ด
เปลี่ยนวันที่แปดเจ็ดแล้วบอก
ฮะ
เขาเปลี่ยนลงมาวันที่เจ็ดแล้ววันที่เก้าเหลือวันที่เจ็ดค่ะ
แน่นอนบ่
ที่ไหนคะบอกเอฟ
เดือนหน้าบ่
ซี ด้วยที่ไหน
เออนั่นแหละเขา
ที่ไหน
ที่บ้านลุงพลค่ะ
อยากรู้
เห็นว่าอย่างนั้นนะคะ
บ้านลุงพลวันที่เจ็ดนะคะ
เอาว่ามึงวันที่เจ็ดว้าว
วันที่เจ็ดธันวานะคะ ที่บ้านลุงพลนะคะ จินตลาและนัทชิวและน้องไอซ์จะมาที่นี่นะลุงพลพูดอย่างนั้นนะคะ
โอ้บอ
อืม
ค่ะ รัวรัวรัวค่ะ
โอ
โอ้ยายลองก็
โอ้ยสุด
้
เพิ่งรู้นะนี่
ยอด ค่ะอย่า
ยาย
โอ้
ลอง
จำลองเพิ่งรู้ถ้าเกิดวันที่เจ็ดนะน้องไอมา
ค่ะ
น้องไอซ์มา
ก็ก็จะใส่ชุดสีชมพูเด้อ
ยายลองจะร้องไห้เลย
แล้วเจ้าก็เอาเอากระถางมาด้วย
เอาโอ่ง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 โอ่งเลย
กระป๋องนะ โอ่งมาเลยมาใส่น้ำตายายลองเพราะว่ายายลองเพิ่งเจอน้องไอ
เออ
อ่า
เออ
น้องไอมา
คิดถึง
ไม่ฮอด
จริงๆหรือเปล่าเหอะ
เออ
ขี้ตัว
เออ จะลองเลยด้วยน้องไอเออ
เออมานะ
น้องไอนะขี้ตัวตลอด
เออ น้องไอซ์ต้องมาเด้อ ถ้าดูคลิปนี้แล้วน้องไอซ์ต้องมานะครับ
โอ้ยวันที่เจ็ดเด้อ
สองยายดีใจจะได้เจอน้องไอเออ
ไลฟ์นี้นะ
ยายร้องไห้รอแล้ว
ยายายขี้ตัวยายจำลองเด้
เอาส้มตำไหมตะกี้
อ มาแน่ๆค่ะยาย อ่า มาแน่ๆบอ มาแน่ๆก็เตรียมโอ่งเลยยายจะร้องไห้กอดน้องไอซ์
เอาน้ำไปให้ยาย